คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ 4 กันยายนนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิด คำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องนะครับก็ ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับข้อสอบไทย นะครับออกวันเดียวกันนะครับกับวันศุกร์ นะครับสอบไทยนะครับแอดก็เจาะได้อยู่นะครับ87ตัวเจาะ นะครับสำหรับข้อสอบลาวก็82นะครับใครสังเกตดีจะเห็น82นะครับแอดคิมเจาะให้อยู่ นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรนะครับจากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไปรับชมกันเลยนะครับว่าจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับแอดก็ทำเต็มที่นะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับข้อสอบ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับ ที่ 4 กันยายนนะครับหรือว่าเดือน 9 พ.ศ. 2566 นะครับก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมข้อสอบแนวทางนะครับเราก็มาสรุปกันนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับข้อสอบลาวพัฒนานะครับ ก็ตั้งแต่วันพุธที่2นะครับสิงหานะครับจนถึง31นะครับสิงหา30นะครับโทษที31เป็นวันที่31ไม่ออกนะครับมาออกที่1นะครับก็ประมาณ13ครั้งนะครับ13ครั้งนะครับสูตรจากทางช่องนะครับผมเข้าอยู่ประมาณ 11นะครับพลาด2นะครับเข้าฝั่งหน้าฝั่งหลังก็ถือว่าเข้านะครับตามสูตรสำหรับหลุดเลยนะครับไม่มาให้เห็นเลยก็คือ2ครั้ง นะวันที่9แล้วก็วันที่18นะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี นะครับเราก็มาดูสำหรับเดือนกันยายนนะครับกันยายนนะครับ1กันยา นะครับไม่ใช่10นะครับผมไม่ใช่10นะครับเป็น1กันยายน1กันยานะครับข้อสอบออกอยู่ที่นะครับ738นะครับ233นะครับบางที่เอา73นะครับเป็นข้อสอบล่างนะครับบางที่ก็เอา38บางที่ก็เอา82นะครับแล้วบางที่ก็เอา233นะครับบางที่33ข้อสอบล่างนะครับสำหรับ82นะครับสำหรับพี่น้องที่สังเกตแอดก็จะเจาะให้อยู่ นะครับเอาชุดรองนอกตารางครับเจาะให้82ก็ได้เฮอยู่นะครับบางท่านก็เอา82นะครับก็สำหรับ73ชุดวินในตารางนะครับใครที่เอาชุดวินตารางไปจับได้สวยงามเลย นะครับข้อสอบเดือนนี้นะครับผมเลข10ตัวนะครับเอามาออก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะครับเปิดข้อสอบ4ตัวนะครับสำหรับถ้าข้อสอบ5ตัวนี้จะสวยอยู่ นะครับโอเคนะก็ถือว่าผ่านนะครับแอดคิมก็เจาะให้เข้าอยู่นะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรของมังกรทอง นะครับแอดก็มี3สูตรนะครับผมในการคิดคำนวณมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับสำหรับข้อสอบนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับล่าสุดวันศุกร์รัฐบาลไทยแอดคิมจับได้7กับ8 8กับ2เลขส่วนเกินนะครับมานะครับ8 7ตัวเจาะ นะครับแอดเจาะให้เข้าอยู่นะครับ8 7นะครับสำหรับวันศุกร์นะครับ3ตัวแตกนะครับ4 8 7ข้อสอบไทยนะครับออกตรงวันเดียวกันนะครับวันที่1ข้อสอบไทยแตกชุดวินนะครับในตาราง847นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับแอดคิมจับได้8อยู่นะครับมา82นะครับ8228เรื่องนอกตารางนะครับถ้าจับได้7กับ3นี่สวยงามพระราม8เลย นะครับจะหน้าจะหลังเลยแหละถ้า3โอเคนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่สำหรับวันจันทร์นะก็จะมีเลข9นะครับเลข5เลข7เลข4เลข6เลข2กับเลข0คือเลขส่วนเกิน นะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะคัดชุดลงในตารางนะครับ6ตัวนะครับจะใช้สูตรของมังกรทอง5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวรวมกันเป็น6นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ ชอบค่อยตามนะครับคัดสูตรออกมาได้ก็จะมีเลข0นะครับเลข2 นะครับเลข3เลข5เลข7แล้วก็เลข9นะครับเจาะ6คู่นะครับสำหรับชุดวินนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแอดก็จะคัดให้นะครับเม็ดเดียวชอบค่อยตาม นะครับเม็ดเดียวเสียววาบอย่าลืมชุดรองนะครับบางทีก็แอบเข้าชุดรองนะงวดที่แล้วเข้าชุดรอง นะครับเม็ดเดียวเน้นนะครับ สายรูดนะครับอยู่ที่7นะครับสายวิ่งสายรูดรูด7นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ7นะครับชอบค่อยตามนะครับสำหรับพี่ลาวพัฒนานะครับ สำหรับ7นะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะให้แค่3คู่นะครับเจาะเยอะเดี๋ยวพี่น้องบ่นเอา70นะครับ72แล้วก็73เจาะ3คู่นะครับผม FC พี่น้องนะครับแต่ว่า ในกลุ่มนะครับแอดจะเจาะให้5คู่นะครับเพราะว่าเจาะน้อยนะครับโอกาสพลาดมันเยอะนะครับสายรูดปลอดภัยนะครับสายวิ่งเจาะน้อยโอกาสพลาดมันเยอะแต่ว่าในกลุ่มแอดจะเจาะให้5คู่นะครับ ถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้นะครับก็จับเป็น07 72 73 75 79ก็ได้นะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ7นะครับชอบค่อยตามนะครับ ก็ระวัง72แล้วก็73นะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับที่ไม่ชื่นชอบ7นะครับผมถ้าไม่ชอบแอดคิมจะลองให้นะครับบางทีก็ จะแวบเข้าชุดลอง นะครับก็จะลองให้อยู่ที่2นะครับจะมี02 26แล้วก็29นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น2หรือ FC พี่น้องจะกลัว อ่าน29ไม่ใช่จะออก99ไม่ลบนะครับ <laughs> ไม่ลบนะครับ ตามนี้เนาะนะครับสำหรับเด่น2สำหรับ FC ไม่ชื่นชอบ2กับ7ตัวสุดท้ายก็คือ3นะครับเลขในตารางนะครับผม6ตัวนะครับแอดคิมจะลองให้3นะครับบางทีก็มาทั้ง3นะครับผมบางทีก็มาแค่2คู่ นะครับบางทีก็มาคู่เดียว นะครับงวดที่แล้วเข้า82นะครับ ก็ถือว่ามาสำหรับหลุดเลยเนี่ยยังไม่ค่อยเจอ นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับโอกาสก็สูสีกัน นะครับเม็ดเดียวนี่มันวัดใจเลยนะครับมาก็คือมาหลุดก็คือไปเลย นะครับเลขสุด10ตัวเข้าเม็ดเดียวมันก็สุดยอดอยู่บางทีมันก็อาจจะมาชุดรองนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับชอบค่อยตาม นะครับความชอบต่างกันนะครับบางท่านชอบ7บางท่านชอบ2ชอบ3ชอบทั้ง3เอาทั้ง3ก็ระวัง26นะครับ32 29 38นะเห็นไหมนะครับตามนี้นะครับสำหรับดส เด่น3นะครับแอดก็จะสุดบวกให้ตามนี้นะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้สามารถจบคู่จบวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวิน สำหรับชุด4ตัวนะครับแอดก็เจาะออกมาได้นะครับชุด4ตัวชอบค่อยตาม ก็จะมีอยู่ที่0 5 3 6นะครับ2 3 3 8นะครับก็จะเป็น0 5 7 5นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็น8 7 3 2นะครับคัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับ FC พี่น้องสำหรับ FC มิตรรักอยากได้6ตัวนะครับแอดก็จะเจาะให้นะครับก็จะเป็น7 4 7 4 8นะครับ7 3 2นะครับสำหรับ6ตัวนะครับเท่ากับ6นะครับตามนี้นะครับสำหรับเบิ้ลตามตัวอักษรนะครับก็ระวัง7 7 2 2 3 3นะครับให้3คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับก็คัดออกได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับที่ชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับข้อสอบไทยก็เข้าอยู่นะครับ78นะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิวนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ